เคยมีอะไรกับฝรั่งจะหลวมไหม โดยธรรมชาติแล้วนะคะ ช่องคลอดของผู้หญิงนะคะ จะมีความกว้างนะคะ อยู่ที่ประมาณขนาดประมาณ สอง นิ้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ สอดใส่เข้าไปได้เท่านั้นเองค่ะ แล้วก็จะมีความลึกอยู่ที่ประมาณ สี่ นิ้ว อันนี้คือค่าเฉลี่ยมาตรฐาน แต่ความมหัศจรรย์ของช่องคลอดของผู้หญิงนะคะ นั่นก็คือเนื้อเยื่อภายในช่องคลอดของผู้หญิงเนี่ย จะมีลักษณะคล้ายๆกับกระโปรงพลีทสีดำๆนะคะ ที่นักศึกษาชอบใส่กันนะคะ กระโปรงพลีทเนี่ยมันจะเป็นชั้นๆซ้อนๆกันอยู่ เนื้อเยื่อของช่องคลอดก็จะเป็นประมาณนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นมันจึงมีความสามารถในการยืดออก แล้วก็หดเข้าได้นะคะ จึงทำให้ผู้หญิงเนี่ยสามารถคลอดทารกออกมาได้ น้ำหนัก สามถึงสามจุดห้า กิโลเนี่ยสามารถคลอดออกทางช่องคลอดตามธรรมชาติได้แบบสบายๆเลยค่ะ เพราะว่าช่องคลอดของผู้หญิงนะคะ มันมีความสามารถในการยืดขยายได้มากกว่าในภาวะปกติหลายเท่าค่ะ แล้วหลังจากนั้นมันก็จะหดกลับเข้าไปอยู่ที่เดิมค่ะ เพราะฉะนั้นจากคำถามนี้ของน้องสาวนะคะ ที่มีความกังวลว่าเคยมีเซ็กกับชาวต่างชาติมาก่อนเป็นเวลาหลายปี แล้วถ้ากลับมามีเซ็กกับผู้ชายไทย จะทำให้ผู้ชายไทยรู้สึกว่าช่องคลอดมันหลวมหรือเปล่า อันเนี้ยก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะอย่างที่บอกว่าช่องคลอดของเราเนี่ยมันมีความมหัศจรรย์ กล้ามเนื้อของมันสามารถยืด แล้วก็ขยาย แล้วก็หดกลับที่เดิมได้ค่ะ แต่ถ้าน้องสาวนะคะ อยากให้ช่องคลอดเนี่ยฟิตกระชับ firm มากขึ้นนะคะ ก็ต้องออกกำลังกายบริหารช่องคลอดค่ะ ด้วยการขมิบ ขมิบอย่างน้อยวันละ สองร้อย ครั้งค่ะ